Get your sofa, but then
นี่แหละ นี่แหละ พรม พรม อันนี้ผืนเล็ก อันนี้ผืนใหญ่ มาชมกันค่ะเพื่อนๆค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งแม่สมศรีซื้อพรม ซื้อพรมเลือกลายก็ไม่ถามเมียเลยนะคะ ซื้อมาเองเลือกมาเอง ก็ไม่ถามความชอบของเมียเลยว่าชอบไหม แกกำลังแกะมาดูกันนะคะว่าพรมจะออกมาเป็นแบบไหนเอ่ย แกซื้อพรมจะเอามาใส่พื้นที่ห้องโถง แล้วก็จะเอามาใส่วางไว้ตรงหน้า Is that in front of the fire?
This one's in front of the fire, the big one. This is just to go in the hallway. It was only cheap.
อันเล็กก็คือจะใส่ห้องโถง อันใหญ่ก็คือจะวางไว้หน้าเตาไฟค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามีเตาผิงแล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่แม่สมศรีแกไม่ได้ปรึกษาแม่สมศรีเลยนะคะว่า แม่สมศรีชอบลายหรือเปล่า ของมาส่งแม่สมศรีนึกว่าของข้างบ้านเขามาฝาก แต่ที่ไหนได้ก็ถามพ่อใหญ่ว่าสั่งของอะไรมา อยู่นิ่งๆไม่เป็นขายของออนไลน์ พอได้ค่าขนมแกก็สั่งนั่นสั่งนี่นะคะ นี่ เอาลายมาให้ดูสิ Can you show near here what is the color like? Pick it up. <laughs> เพิ่งใหม่แกะกล่องเพิ่งมาส่งนะคะ ให้พ่อใหญ่กำลังแกะ โอ้โห แกบอกว่าเป็นลายคลาสสิก Is that classic you say?
Yeah.
เหมือนจะเป็นของเก่านะคะ พ่อใหญ่บอกว่าเหมือนจะเป็นของเก่า เป็นลายคลาสสิก เละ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 สิเละสิ เอาพ่อใหญ่ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ไม่รู้ว่าลายอะไรนะคะ ยาวสอง how long 1 เมตร 2 เมตร
It's 8 meters by 2.
8 meter by 2, 8 meter, 180.
8 meters long.
8 meter, yeah.
Or 8 foot, no, it's 8 foot long. 8 foot, which is
How many?
just under 3 meters.
3 เมตร 3 เมตร ความยาว 3 เมตร ก็คือจะมาไว้ตรงห้องโถง
I'll put these straight in the bin.
โอเค ไหนยกขึ้น Yeah, และใน camera see a bit. พ่อใหญ่แกก็ใจร้อนนะ แกกลัว แกแบบอยากเห็นว่าความยาวความหนาอะไรจะเป็นยังไงนี่นะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูก็คือพ่อใหญ่สั่งพรมมาวางตรงห้องโถง นี่นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูพรมตอนนี้พ่อใหญ่แม่สมศรีอดใจไม่ไหวก็คือเอาลงไปวางเรียบร้อยแล้ว แกซื้อพรมมานี่เพื่อนๆจะเห็นแกก็ยุ่งอยู่แต่กับนั่นนะคะ วางอยู่ตรงห้องโถ ห้องโถง แม่สมศรีอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะคะเพื่อนๆค่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ลิ้นพันกันไปหมดเพราะว่ายังตื่นเต้นกับพรมที่พ่อใหญ่ซื้อมา แกไม่ได้ให้แม่สมศรีรู้เลยนะคะ แต่แกเกริ่นก่อนว่าแกจะซื้อแต่แม่สมศรีไม่ได้คิดว่าของจะมาเร็วขนาดนี้ นี่ตอนนี้วางไปแล้ววางไป อาจจะเห็นหรือเปล่าเนาะนู่นค่ะ นี่วางไว้กลางห้องโถงเลย แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะพ่อใหญ่บอกว่าลายคลาสสิก นี่ค่ะ เหลือผืนใหญ่ผืนใหญ่จะเอาไปวางตรงหน้าเตาไฟนะคะเพื่อนๆค่ะพอดีเรามีเตาผิงแล้วพ่อใหญ่ก็อยากจะมีให้ครบทุกอย่าง แกสั่งของเพิ่มเติมมา แกสั่งทั้งคุถัง แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่เขาไว้คีบไฟออกนะคะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะพาไปดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ให้พ่อใหญ่แกะของแกะพรมเดี๋ยวจะไปปูให้เพื่อนๆดู พ่อใหญ่ก็เห่อของใหม่ไม่เบาเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆขามาให้ดูนะคะ เพราะว่าเขามาติดเตาให้เราแล้ว แล้วก็เขาไม่มีคุถังแบบนี้เอาไว้ใส่ฟืนและใส่ถ่านพ่อใหญ่แกก็สั่งต่างหาก 20 ปอนด์นะคะเพื่อนๆคะคุถังแบบนี้ 20 ปอนด์เขามีที่ตักถ่านให้เราด้วยนี่ค่ะพ่อใหญ่ก็สั่งมาต่างหากนะคะ แล้วก็พ่อใหญ่สั่งที่คีบถ่านมานะคะ มีทั้งที่คีบถ่านที่ตักถ่านและอาจจะมองไม่เห็นนิดนึงนะคะเพื่อนอาจจะมืดนะคะ นี่ก็คือเอาไว้ทำความสะอาดเตาไฟข้างในนะคะ ก็คือแบบถ้าสกปรกหรือว่ามีขี้เถ้าอะไรแบบนี้เราก็แบบใช้นี้ถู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 ขี้เถ้าก็อาจจะแบบลงไปข้างล่าง เราก็ยกขี้เถ้าไปทิ้งง่ายๆพ่อใหญ่ก็ยุ่งอยู่กับการปูพรมห้องอาจจะรกนิดนึงเพราะว่าแม่สมศรีเคยบอกไปแล้วนะคะว่า แม่สมศรีกับพ่อใหญ่สั่งโซฟาแต่ว่าโซฟายังไม่มาส่งรอตั้ง 3 เดือนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่พ่อใหญ่แม่สมศรีแกก็รอไม่ไหวแกก็เอาพรมมาปูอย่างเร็วก็คือพรมเขาม้วนมาเนาะเขาม้วนมา การที่เขามาส่งเราเขาก็ม้วนมาพ่อใหญ่ก็รีบมากางออกมาดูว่า สีที่เขา หัวล้าน <laughs> สีที่สั่งไปใช่หรือเปล่าพ่อใหญ่ก็ ไม่ค่อยถูกใจนิดๆเพราะว่าแกบอกว่าสี ตอนที่เขาโฆษณากับสีจริงๆพอเรามาเห็นก็จะแตกต่างกันนิดนึงพอเรามาเห็นสีจริงก็จะแตกต่างกันนิดนึงแกก็รอไม่ไหวนะคะตอนนี้ก็คือโซฟาก็ยังไม่มานะคะเพื่อนๆขารอไปอีก ประมาณอีก8 อาทิตย์นะคะมาลุ้นกันเพราะว่า ของแต่ละอย่างที่ สั่งไปก็คือเขา สั่งทำนะคะเพื่อนๆค่ะเราอยากได้ของดีเราก็ต้องอดใจรอใช่ไหมคะ ในห้องก็จะเห็นโซฟาที่อยู่ในห้องนั่งเล่นอันเก่านู้นแม่สมศรีก็เอามาวางให้พ่อใหญ่ นั่งไปพังๆเพราะว่าไม่มีโซฟาเลยนะคะในห้องนั่งเล่นแล้วก็แม่สมศรีก็จะปูเสื่อแล้วก็เอาที่นั่งที่เป็นหมอนเอาไว้สำหรับโซฟาที่อยู่ในห้อง conservatory ห้องนั่งเล่นหลังบ้านนะคะเอามาปูนั่งค่ะเพื่อนๆค่ะเอาไว้ดูทีวีเพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็จะไม่มีทีวีนั่งนี่แหละค่ะก็อะไรที่แก้ปัญหา ไปก่อนเราก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป
I want to turn the sound down. Come on.
ให้แกทำไปแกก็หมุนจากโซฟา จากพรม หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นั่นนะคะวางยังไม่ถูกใจแกนะคะให้แกทำคนเดียวเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าทำด้วยกัน <laughs> จะเกิดอารมณ์ทั้งแม่สมศรีและพ่อใหญ่ค่ะนี่ให้แกทำไปเองเลยค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าห้องนั่งเล่น ที่แม่สมศรีได้ทุบและทำใหม่จากแค่ปล่องเล็กๆนะคะแค่แผนกันว่าจะเปลี่ยนเตาผิงฝรั่งเตาผิงใหม่ตอนนี้เตาผิงมาส่งแล้วแต่ว่าของที่สั่งไปยังไม่ได้ครบชิ้นนะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอถึงเมื่อไหร่ การรอคอยนี่เป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ พ่อใหญ่ก็ถามว่าแม่สมศรีชอบหรือเปล่า ก็บอกแกไปตรงๆว่าฉันไม่ชอบสีนะคะ สีเหมือนคนแก่มากเลย เพราะว่าแกจะรู้นิสัยแม่สมศรีถ้าแกบอกแม่สมศรี ก่อนที่แกจะสั่งแกจะรู้ว่าแม่สมศรีจะไม่ให้แกสั่งเพราะว่าแม่สมศรีชอบไปเลือกไปเห็นไปจับของจริงไปจับลวดลายไปดูว่า อันไหนนุ่มอันไหนแข็งเราก็ไปดูที่ร้านเลยค่ะแต่ว่านี้พ่อใหญ่สั่งออนไลน์ก็ยังว่าเลยค่ะเพื่อนๆคะ แกบอกว่าลาย ตอนที่แกสั่งไปลายจะชัดกว่านี้แต่ของมาส่ง ลายเหมือนไม่ค่อย กับที่ เขาใส่ไว้ในรูปภาพค่ะ นี่แหละค่ะ การสั่งของออนไลน์เนาะก็เหมือนการลุ้นหวยลุ้นดวงสักอย่างเนี่ย ใช่ไหมคะเพื่อนๆคะ
To sit on.
ตอนนี้ก็นั่งอยู่บนพรมแล้วแกถามว่าเป็นยังไงนุ่มไหมโอเค It feels soft, yeah. ต้องปลอบใจแกค่ะว่าทุกอย่างโอเค Yeah, feel soft, yeah, feel soft. ต้องปลอบใจแกค่ะ เพราะว่าแกเสียเงินแล้ว แกแกะแล้วจะไปคืนเขาก็ไม่ได้ How much? What? Oh yeah, turn off. How much?
That was 22.
อันเล็ก อันเล็กเท่าไหร่ อันเล็ก22ปอนด์อันใหญ่เท่าไหร่ How much the big one?
That was 74.
74.
That's cheap now. It's cheap.
แม่สมศรีนึกว่าอันละ10 20ปอนด์ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆค่ะอันใหญ่นี่74ปอนด์แม่สมศรีทำงานต้อง2วัน2วันเลยนะคะ กว่าจะได้พรมผืนนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเนาะมองเห็นแต่เสื่อข้างหลังนะคะ เพื่อนๆค่ะ How much together? Nearly 90 pound.
That was 70, 80, 90, 96.
96 3,000 3,000 3,000กว่านะคะเพื่อนๆค่ะ เกือบ4,000 Is that how much for the post is a
No, that the free post. All this stuff's free post.
การขนส่งทางไปรษณีย์ฟรีค่ะเพื่อนๆค่ะ free post ก็คือเราสั่งเท่าไหร่เขาก็มาส่งเราฟรี ก็คือของนี่รวมกับค่าไปรษณีย์แล้วก็อย่างนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันห้องนั่งเล่น ที่มีจุดเล็กๆ จุดเดียวทำเตาผิงฝรั่งใหม่เนาะเพื่อนๆค่ะเตาผิงได้แล้ว ตอนนี้เหลือแต่โซฟาค่ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้แม่สมศรีก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ Thanks for watching, guys. See you soon. Take care. Bye. Thank you. ขอบคุณค่ะ